รถไฟขบวนนรก X47 ตอนที่ 3
โอ้ย กลิ่นเหม็นในขบวนเนี้ย มันเหม็นมากๆเลย ฉันน่ะอยากจะอ้วกเหลือเกิน อายา พวกเราอะทำอะไรไม่ได้หรอก แต่ผมคิดว่าแฟนๆของเราอะ ต้องชอบมันแน่ๆเลย มาเถอะ มาเริ่มกันเลย ยิ่งเสร็จเร็วเท่าไหร่ พวกเราอะ ก็ยิ่งได้ลงจากรถไฟขบวนเนี้ยเร็วมากขึ้นเท่านั้น ฮ่าฮ่า ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกคน สู่ช่องสาวน้อยแกะสลักถ่ายทอดสดนะคะ โอ้ เธอสวยมากเลย โอ้ my god นี่มันนางฟ้าชัดๆ นี่มันรถไฟขบวนสีเขียวอย่างนั้นเหรอ ที่นี่คือ รถไฟขบวนหมายเลข X47 ตู้โบกี้หมายเลข 9 เราพวกชาวนาชาวไร่ กำลังเดินทางกลับบ้านเกิดของเขา อยู่บนรถไฟขบวนนี้ สาวน้อยน่ารักคนนี้ อยากที่จะไปพูดคุยกับพวกเขา เรามาลองสัมภาษณ์แบบสุ่มๆกันไหม ว่าพวกเขาอ่ะ เอาอาหารอะไรมากินกันบ้าง เราจะเริ่มสัมภาษณ์ใครกันดีนะ งั้น เอาพี่ชายคนนี้ที่กำลังจะกินอยู่เลยเป็นยังไง ฮ่าฮ่าฮ่า ชายแก่นี่ดูงงๆนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เตรียมกันมานะ น่าสนใจ คุณคะ คุณจะอยู่บนรถไฟขบวนนี้นานแค่ไหนคะ แล้วก็ คุณเอาอาหารอะไรมากินคะ มันก็ไม่ใช่อะไรที่ดีมากมายหรอก ผมน่ะ ก็แค่ชอบกินเต้าหู้อบแห้ง กับต้นหอม แล้วก็เพิ่มซอสร้อนๆไปหน่อยนะ บวกกับไข่ไก่ แล้วก็เหล้า <laughs> รู้สึกว่า กลิ่นของต้นหอมเนี่ยจะแรงเป็นพิเศษเลยเนาะ ฮะ ด้านหลังนั่นน่ะเกิดอะไรขึ้น หืม คนที่อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ ทำตัวประหลาดๆนะ เฮ้ย นี่มันใช้ special effect ป่ะเนี่ย น่าสนใจ 6666666 หมายเลขซาตาน ช่วยด้วย โอ้ เอฟเฟกต์ดีจริงๆ 66666 เร็วเข้า หนีเร็ว นี่ทุกคนน่ะ กลายเป็นบ้าไปหมดแล้วเหรอ เขากัด พวกเขาอ่ะกำลังกัดกินผู้คน น่าสนใจจริงๆเลย ฉันน่ะก็อยู่ที่นี่เหมือนกันนะ มันเป็นเรื่องจริง 6666666 ฉันคิดว่านี่มันเป็นเรื่องจริงนะ มันมืดมากเลยน่ะ 666666 ฮะ นี่มันหัวงั้นเหรอ What the เฮ้ย ตกใจหมดเลย เลิกติดตามเลย โทษทีนะ ผมแก่จนลืมทุกอย่างเลย พี่ชาย เอาสักมวนไหมล่ะ ไม่หรอก ผมไม่อยากสูบหรอก แค่ได้กลิ่นมันน่ะ ผมก็หายอยากแล้ว ตอนนี้ยังเลิกบุหรี่อยู่เลย พี่ชาย มีอะไรอ่ะ อยู่ในกระเป๋าของคุณเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ในเนี้ยคือสมบัติของผม นะ หนูอ่ะ ขอยืมไฟแช็กหน่อยได้ไหม หืม เนี่ย ไม่ใช่ของผมหรอก มันเป็นของ ฮะ หญิงซู สูบบุหรี่อย่างนั้นเหรอ ฮะพ่อเหรอ เฮ้ พ่อมาทำอะไรที่นี่อ่ะ อย่าบอกนะว่าพ่อกลับมาสูบบุหรี่อีกครั้งแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหนูอ่ะจะไปฟ้องแม่ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่นะ พ่อเลิกแล้ว นี่มันแค่ตะเกียบเฉยๆ ได้โปรดอย่าไปบอกแม่นะ หญิงซู ที่เธอกล้าที่จะพูดแบบนั้นเหรอ ฉันน่ะ เห็นเหตุการณ์อยู่ตลอด มันชัดเจนแล้วว่าเธอต่างหากล่ะ ที่อยากจะสูบบุหรี่ ทำไมเธอถึงเป็นคนแบบนี้ เฮยโย ดูฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะอุตส่าห์อดทนมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เธอน่ะ มีสิทธิ์ที่จะมาบ่นฉันได้ ตอนที่เธอยังเป็นนักเรียนระดับท็อปอยู่ แต่ว่าตอนเนี้ย เธอเองก็ตั้งท้องแล้ว นี่เธอยังกล้ามาพูดจาแบบนี้ใส่ฉันอีกอย่างนั้นเหรอ เธอน่ะ เก็บปากของเธอไว้ดีกว่า เรื่องของฉันน่ะ ฉันจัดการเองได้ เธอเองอ่ะ ก็เรียนไม่จบด้วยซ้ำ แถมยังไปมั่วสุมกับเพื่อนๆของเธอ ทำแต่เรื่องที่ไม่ดี แต่งตัวอย่างกับไม่ใช่ผู้หญิง แล้วก็เขียนเพลงขึ้นมาร้องเองอย่างนั้นเหรอ ช่างน่าขำ นี่เธออย่ามาบังอาจดูถูกดนตรีของฉันนะ ในอนาคตน่ะ ฉันขอให้เธอถูกผู้ชายหลอกมากกว่านี้อีก ฮึม เชอะ ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ย คือลูกสาวคนโต และก็ลูกสาวคนรองของผมเอง ขอโทษด้วยที่ต้องทำให้เห็นอะไรที่มันไม่ค่อยดีไม่ค่อยงาม ในครอบครัวของผมเนี่ย ค่อนข้างมีชีวิตชีวาแบบนี้ตลอดแหละ <laughs> คุณพูดเรื่องอะไรกันน่ะ ผมอ่ะ อิจฉาซะด้วยซ้ำ ช่างน่าเศร้าที่ผมอ่ะ ไม่มีโอกาสแม้แต่ครั้งเดียว <laughs> นี่มีอะไรน่าอิจฉาอย่างนั้นเหรอ ลูกสาวของผมทุกคนน่ะ ก็เป็นแบบนี้ไปซะ ลูกชายของผมน่ะ ยังคุยด้วยง่ายกว่าเลย นี่ พ่อของผมอย่างนั้นเหรอ นี่ผมไม่อยากแม้แต่จะมองหน้าเขาเลย อ้าว มันช่วยไม่ได้ แต่ผมอะ รู้สึกว่าเขาอะมีออร่าเขียวๆอ่อนๆอะอยู่ตลอดเวลาเลย เฮ้ พวกเราอะ กำลังพูดถึงลูกเลยนะ เนี่ย คือลูกชายคนเล็กของผม ใช่ไหมเจ้าลูกชาย ผมไม่อยากคุยกับเขา ไม่อยากเจอหน้าเขา ทำเป็นไม่สนใจดีกว่า ทุกอย่างอะมันเขียว เขียวไปหมดเลย อ้าว แม้แต่ลูกชายก็เมินเขา น่าเจ็บปวดจริงๆ เจ้าผู้ชายคนนั้น ก็ไม่เลิกยุ่งกับแม่สักที ผมไม่อยากจะคิดเลย ว่าทำไมพ่ออะ ยังมัวมาคุยเล่นชิวๆกับคนอื่นได้อยู่แบบนี้ อนาคตต่อไปอะจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ ดูเหมือนว่าครอบครัวของเราอะ จะต้องบ้านแตกในเร็วๆนี้ ไม่ว่าง หือ <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ